ใครสนใจกวางชนราคาถูก ติดต่อได้ที่เพจนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผม พบกับนักสู้แห่งขุนเขานะครับ เพจเดิมนี่จะเป็นกวางชนราคาถูกนะครับ ผมกลัวมันโดนแบนนะครับ ผมเลยเปลี่ยนเป็นนักสู้แห่งขุนเขาแทนนะครับ อันนี้มีกวางมาได้มาสองตัวนะครับ อันนี้เป็นกวางปลาน่านนะครับ ได้มาสองตัวนะครับ ขนาดตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ หกจุดสาม นะครับ สองจุดแปด นะครับ เป็นใครชอบสายแทรกเตอร์ นาๆตันๆนะครับ หนีบแตกนะครับ ตรงทรงนี้นะครับ ดูลักษณะมันนะครับ ทรงแทรกเตอร์นะครับ ใครชอบหนาๆตันๆนี่บ่พลาดเลยนะครับ กวางมาแต่เจ้านี่นะครับ มันยังไม่ได้กินอ้อยนะครับ ตัวนี้เขาหลุมมันเลี้ยวหน่อยนะครับ เลี้ยวไปทางซ้ายหน่อย แต่หนีบได้นะครับ อ้าได้ปกตินะครับ อันนี้มันตัวนะครับ ตัวนี้นี่มันแบบบ่ค่อยกล้าต่อเลยนะครับ มันต้องน่าจะเอาไปต้องเอาไปกินอ้อยนะครับ ตัวนี้นะ ขนาดนี่ยาวนะครับ หกจุดหก หกจุดเจ็ด นะครับ ลำตัว สองจุดแปด นะครับ มันแบบพอค่อยกล้านะครับ ตัวนี้นะ ต้องเอาไปเลี้ยงนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาในข้อความเพจได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ